เหงื่อหรือแบคทีเรีย ใครกันแน่ที่ทำให้ตัวเราเหม็น คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่หลายคนนะครับ เวลาที่มีกลิ่นตัวนะครับ ก็มักจะโทษว่าเพราะเรามีเหงื่อเยอะครับ เลยทำให้เกิดกลิ่นตัวเลยเกิดเหม็นขึ้นมากว่าปกติครับ แต่จริงๆนะครับ ตัวการจริงๆแล้ว หรือเป็นฆาตกรตัวจริงของกลิ่นตัวนะครับ นั่นก็คือแบคทีเรียนั่นเองครับ แบคทีเรียนะครับมีอยู่บนผิวบนร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับ ส่วนเหงื่อของเรานะครับก็เป็นกลไกร่างกายเพื่อระบายความร้อนครับ เมื่อแบคทีเรียนะครับมาเจอกับเหงื่อครับ ตัวของแบคทีเรียเองครับทำกิริยาย่อยเหงื่อของเราครับและทำให้เกิดกลิ่นตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงครับ ถ้าเราแค่เช็ดเหงื่อออกไปนะครับและใช้น้ำหอมฉีดพ่นทับนะครับ มันไม่ได้ทำให้แบคทีเรียมันตายนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการลดการส่งเสบียงให้กับตัวของแบคทีเรียครับเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นครับ แต่การแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับ จริง ๆ แล้วเราควรที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอครับ นี่คือเหตุผลครับที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์รีเฟรชนะครับในการป้องกันกลิ่นตัวทุกๆวันครับเพื่อเสริมความมั่นใจครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเราใช้ไปปุ๊บ ข้อดีนะครับก็คือจากการที่ต้นตอของปัญหาก็คือตัวแบคทีเรียครับที่ทำให้เกิดกลิ่นครับทำให้ว่าไม่มีเชื้อแบคทีเรียที่รอดออกไปได้ครับหรือเหลือปริมาณที่น้อยที่สุดครับทำให้ป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้เร็วครับและขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องใช้สเปรย์ตัวรีเฟรชนี่ครับไปฉีดพ่นบริเวณจุดอับของร่างกายเพราะจุดนั้นนะครับจะมีน้ำตกค้างที่เยอะทำให้แบคทีเรียมีการเจริญเติบโตและกลับมาได้เร็วครับโดยใช้ตัวนี้นะครับไปป้องกันไม่ให้แบคทีเรียมีการเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับเพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวก็ไม่มีเกิดความมั่นใจในระหว่างวันครับ อยากจบสงครามเรื่องกลิ่นตัวนะครับนี่เลยครับคู่นี้เซตนี้ครับสบู่ร่างกายรีเฟรชและสเปรย์ร่างกายรีเฟรชนะครับเพียงใช้คู่นี้นะครับจัดการปัญหาต้นตอแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นครับเพียงเท่านี้ก็มั่นใจตลอดทั้งวันแล้วครับ